รายการนิทรรศการครั้งนี้มันเกี่ยวกับว่าเอออย่างที่เราจำกันได้นั้นฟุกุชิมะเป็นจังหวัดที่เกิดภัยพิบัติสามเหตุการณ์ขึ้นครั้งแรกในโลกเลยคือตั้งแต่แผ่นดินไหวสึนามิแล้วโรงไฟฟ้าปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดเพราะจริงๆพอมันเป็นช่วงที่แบบว่าคนเริ่มกลับมาได้แล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยทางจังหวัดก็เลยชวนพี่ไปไปดูว่าวิธีการทำงานของเขาเนี่ยทำยังไงให้พื้นที่ที่พังไปเนี่ยกลับมาคืนสภาพเดิมและพื้นที่ที่ยังไม่ถูกเห็นทำไงให้มันถูกโฟกัสให้มันชัดขึ้นและทำให้คนรู้จักจังหวัดนี้มากขึ้นจริงๆนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เอามาลิงก์กับจังหวัดราชบุรีคือหลายๆคนอาจจะทราบว่าพี่ทำเรื่องราชบุรีเนี่ยมาประมาณยี่สิบปีแล้วทำจากราชบุรีเป็นเมืองทางผ่านจนกลายเป็นหนึ่งในชุมชนศิลปะที่สำคัญจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยขึ้นมาเราต้องเรียนรู้จากเขาคือเขาไม่ได้ทำเฉพาะหน่วยงานคนใดคนหนึ่งแต่ทุกคนทุกองค์กรเอกชนชาวบ้านปกติอะไรธรรมดาปุ๊บเนี่ยมาลุกกันทำกันแล้วสร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นเพื่อความยั่งยืนของชุมชน หน้าหนาวจริงๆเป็นคนที่โคตรเกลียดหิมะเลยและจุดแรกที่เขาพาไปคือไอ้สะพานคนก็ไปยืนรอกันเต็มเลยเพื่อถ่ายรูปรถไฟรถไฟมันจะวิ่งทุกวันวันละสองรอบรอบละประมาณสิบวินาทีวุบผ่านไปอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมารอไอ้แค่สองรอบต่อวันวะทั้งนั้นที่ว่าความสวยงามเนี่ยมันมันอยู่กับเราทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอรถไฟเลยเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงเลือกรูป สะพาน ที่ไม่มีรถไฟเพราะพี่มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีรถไฟก็ได้เพราะความสวยงามของธรรมชาติความสวยงามของหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันสำคัญและมันจำเป็นแล้วมัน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 ไม่มันไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะฉะนั้นพี่ถึงเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับหลายๆคนเราก็รู้ว่าอีเวนต์หรือการทำบางสิ่งบางอย่างของบ้านเราชุมชนเราเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับการจุดพลุ ซึ่งมันสวยงามแค่ชั่วคราวแล้วก็มันก็จางหายไปแต่ว่าทำไมเราไม่ทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมาทำไมเราไม่สร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นในชุมชนเพื่อให้แบบเป็นฐานที่จะโตต่อไปร่วมกันอย่างนี้มากกว่า มันเหมือนกับไอ้รูปนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างอย่างที่พี่บอกมันลิงก์กับเรื่องของชุมชนเรื่องของราชบุรีเรื่องของความรู้สึกอย่างหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านที่นักท่องเที่ยวมาปีละล้านกว่าคนแต่ว่าพี่ก็เลยเลือกวิธีการถ่ายรูปแบบตั้งขาตั้งกล้องเพื่อ speed shutter สูงๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาก็ไปมันเบลอแทนค่าของความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นักท่องเที่ยวคือผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่สิ่งที่มันชัดและคมมันคือเรื่องของสถาปัตยกรรมเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของหมู่บ้านเรื่องของความยั่งยืนของชุมชนอะไรเงี้ยปุ๊บเนี่ยพี่เลยถ่ายรูปแทนถ่ายทอดมาเป็น ลักษณะอย่างนี้มากกว่า ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเออเขาบอกว่ามันมีทุ่งอะที่แบบว่าสวยมากแล้วมันจะเหลืองไปหมดเลยแต่ว่าระหว่างก่อนที่จะไปปุ๊บครึ่งชั่วโมงเขาบอกว่าทุ่งเนี้ยเขาเช็คแล้วเนี่ยเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก่อนลงรถปุ๊บมันเหลือหลอมแหลมจริงๆเขาบอกไปต่อไหมไปที่อื่นไหมเดี๋ยวหาที่อื่นแทนอะไรเงี้ยแต่พี่มีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยจะทิ้งโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะใช้โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นพี่ก็เลยเลือกว่าขอขอขอมีเวลาครึ่งชั่วโมงขอไอ้ครึ่งชั่วโมงเนี้ยพี่ให้ไปปล่อยพี่บนเขาแล้วพี่วิ่งลงเขาแล้วพยายามใช้โอกาสจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหามุมให้เจอหาโอกาสให้เจอเพื่อแทนว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมันหลอมแหลมเนี่ยปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าเราหาความงามหรือว่าใช้โอกาสจากสิ่งนั้นให้เจอเนี่ยเราอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องใช้ได้น้องๆเหมือนกันโอกาสนิดนึงโอ้ความหวังนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะว่าพยายามให้ดีที่สุดใช้ให้ดีที่สุดแบบว่าเฮ้ยเราไปรอโอกาสหน้าซึ่งมันอาจจะมีโอกาสหน้าอีกต่อไปก็เป็นไปได้ หน้าร้อนเมฆเวลามันผ่านไปมันไม่ได้ผ่านไปนานมันแวบมันวิ่งเร็วมากนี่มันจังหวะเกิดขึ้นมาภายในสิบห้าวินาทีในช่วงเวลานั้นถูกที่ถูกเวลาพอดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นจังหวะความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นความรู้สึกที่พี่บอกว่าจริงๆ moment นั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์ของภูเขานี่เลยมันหลายๆคนมันทำประวัติศาสตร์นี้แต่พี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปกับเพื่อนว่ะอยากไปกับคนที่เรารักว่ะอยากไปกับใครสักคนนึงที่รู้สึกว่าเราอยากเห็น moment นี้ร่วมกับเขามากๆเลยก็เลยบันทึกเหตุการณ์นี้ อ่ะฤดูใบไม้ร่วงฤดูที่คนชื่นชอบมากที่สุดของคนไทยอะไรเงี้ยฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฟุกุชิมะก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นจุดหมายของของการท่องเที่ยวในฤดูใบไม้ร่วงอันนี้ก็เป็นรูปของโรงเรียนเก่าโรงเรียนหนึ่งเอามา renovate ใหม่เพราะว่าเขาอยากให้ความทรงจำเนี่ยไม่ถูกลืมเขาหาวิธีการคิดแล้วก็หาบางสิ่งบางอย่างที่จะมาเป็นจุดขายคือบางครั้งเนี่ยเรามีบางสิ่งบางอย่างที่ดีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่แต่สิ่งที่เราต้องทำคือว่าเราอาจจะต้องเอาหาสปอตไลท์จุดอันหนึ่งดวงหนึ่งมาให้เจอแล้วส่องไปในพื้นที่นั้นให้คนเห็น แต่เรื่องเล่าอันนี้มันตลกมากเขาบอกเป็นหนึ่งในต้นจิงโกะไอ้แปะกล้วยที่สวยที่สุดของญี่ปุ่น วันนั้นสุดท้ายเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ยเขาแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาสองปีสามปีแล้วเขาทำงานอยู่ที่เนี้ยเขาก็คุยแบบโอ้ยแบบส่อง เฟซบุ๊ก มาสองปีแล้วมีเบอร์แต่ไม่กล้าโทรเคยทำงานด้วยกันครั้งหนึ่งไม่กล้าติดต่อไปอายเขินมากพี่ก็เลยบอกเอาวะเฮ้ยโทรไปดิบอกว่าเนี่ยมีศิลปินมาจากราชบุรีบอกว่าอยากขอไปสัมภาษณ์มากเลยผู้หญิงก็รับสายรับสายบอกว่าเนี่ยด่วนมากกระทันหันมีศิลปินมาจากเมืองไทยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยากจะมาสัมภาษณ์เรื่องผ้าเรื่องอะไรเป็นได้ไหมขอเวลานิดนึงได้ไหม แล้วพอไปถึงโรงเรียนแห่งนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้น้องเจ้าหน้าที่คนนี้มันก็บอกอยากจะรูปคู่กับผู้หญิงคนนี้มากเลยพี่ก็จับสองคนนี้มาถ่ายรูปคู่กันเป็นรูปคู่รูปแรกอะไรอย่างนี้ขึ้นมาซึ่งแบบว่าเฮ้ยเขาดีใจมากเพราะอยากได้รูปมากๆเลยแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาโทรมาหาพี่ทำไมวะสองคนนี้แต่งงานกัน แต่งงานกันจริงๆ แต่งงานกันอยู่ happy ending มาก มีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งบอกว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่มันสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แล้วมันทำให้เกิดการเชื่อมโยงบางอย่างให้สมบูรณ์ขึ้นมาเหมือนกัน ต้องขอบคุณน้องๆที่มาวันนี้เหมือนกัน เราอาจจะเป็นตัวเสริมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องขอบคุณน้องๆอาจจะทำให้โปรเจกต์ที่สมบูรณ์สวยงามมากขึ้นหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง หรือบางครั้งบางอย่างเนี่ยอาจจะมาที่ราชบุรีหรือเราอาจจะได้ฟุกุชิมะด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ปุ๊บเป็นตัวเชื่อมให้เรารู้จักกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีอนาคตที่สดใสและตามที่ตัวเองฝันทุกอย่างทุกคนเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ